สวัสดีครับนักเรียนในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงนะครับสมการที่ใช้ในการคำนวณหาระยะภาพระยะวัตถุของกระจกโค้งนูนนะครับ จากรูปนะครับเรามีวัตถุ ที่เป็นลูกศรสีฟ้านะครับซึ่งมีความสูงเท่ากับ h ตัวนี้นะครับแล้วก็ มีรังสีแสงจากหัวลูกศรนะครับไปตกกระทบกับกระจกโค้งนูนนะครับซึ่ง เราจะพิจารณาอยู่2เส้นนะครับก็คือเส้นที่1นะครับก็คือเส้นรังสีแสงที่ พุ่งไปตกกระทบกระจกโค้งนูนแนวรัศมีของ กระจกโค้งนูนตัวนี้นะครับซึ่ง แนวรัศมีนะครับก็คือถ้าวัตถุตกกระทบในแนวรัศมีนะครับจะทำให้ เราพบว่ามุมตกกระทบ เท่ากับ0แล้วก็มุมสะท้อนเท่ากับ0นะครับทำให้รังสีแสง สะท้อนกลับไปทางเดิมนะครับคือเส้นนี้นะครับอันตัวนี้คือ จุดศูนย์กลางของความโค้งนะครับ C นะครับแล้วก็แนวรัศมีก็คือลากจาก C ไปตัดกับ เส้นรอบวงตัวนี้อันนี้คือรัศมีนะครับซึ่งเส้นรัศมีเนี่ย มันจะตั้งฉากกับ ส่วนโค้งตรงนี้นะครับตั้งฉากเพราะฉะนั้นเส้นนี้นะครับก็จึงเป็น เส้นรัศมีเป็นเส้นตั้งฉากหรือ normal line นะครับทำให้ เส้นรังสีแสงตรงนี้นะครับตกกระทบนะครับมุมตกกระทบเท่ากับ0แล้วก็สะท้อนกลับไปทางเดิมนะครับก็คือมุมสะท้อนก็เท่ากับ0นั่นเองนะครับส่วนรังสีเส้นที่2ที่เราจะพิจารณาก็คือ เส้นรังสีอันนี้นะครับ ที่เราพิจารณานะครับก็เส้นรังสีแสงนะครับไปตกกระทบที่ กระจกโค้งนูนณจุดยอดของกระจกนูนพอดีเลยนะครับ แล้วก็สะท้อนมาทางนี้นะครับโดยมีแกนมุขสำคัญเป็นเส้น normal line ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำให้มุมตกกระทบ นะครับ ก็คือมีค่าเท่ากับเซตานะครับแล้วก็ได้มุมสะท้อนเท่ากับมุมเซตาตรงนี้นะครับ ส่วนมุมเซตาตรงนี้นะครับจะเป็นมุมแย้งกับมุม สะท้อนเซตาตรงนี้ครับเป็นมุมแย้งนะครับเส้นนี้นะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับทำให้เกิดมุมแย้ง2มุมนี้นะครับซึ่งก็มีค่าเท่ากับมุมเซตาเช่นกันนะครับส่วนการกำหนดระยะนะครับ สมมติว่าเรากำหนดระยะว่า ระยะวัตถุนะครับให้เป็น S ตัวนี้นะครับก็คือวัดจาก จุดยอดของกระจกโค้งนูนตรงนี้นะครับไปยังตำแหน่งวัตถุอันนี้คือเป็นระยะวัตถุให้เป็น S นะครับ ระยะภาพนะครับ วัดจาก ภาพไปยัง จุดยอดของกระจกโค้งนูนนะครับเป็นระยะภาพได้เป็น S prime นะครับแล้วก็รัศมี R นะครับวัดจาก จุดศูนย์กลางความโค้งนะครับ คือ C นะครับไปยังจุดยอดของ กระจกนูนตัวนี้ครับเป็นระยะ R นะครับในการกำหนดค่าบวกลบนะครับก็คือเราจะกำหนดไว้ว่า ถ้า วัตถุมี อยู่บนแกนมุขสำคัญนะครับอยู่บนแกนมุขสำคัญตรงนี้ก็จะให้เป็นบวกและถ้าอยู่ใต้แกนมุขสำคัญก็จะมีค่าเป็นลบแล้วก็ ระยะนะครับระยะวัตถุหรือระยะภาพ อะไรก็ตามนะครับถ้า วัดจาก ตรงนี้นะครับตรงจุดยอดนะครับไปทางขวาตรงนี้นะครับ ไปทางขวาเนี่ยจะสมมติให้มีค่าเป็นลบนะครับ แล้วก็วัดจากจุดยอดไปทางซ้ายเนี่ยมีค่าเป็นบวกนะครับเดี๋ยว ครูจะเขียนกำกับไปตรงนี้นะครับ ไปทางขวาเป็นลบนะครับไปทางซ้ายเป็นบวกนะครับ นี่ลบตรงนี้ครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะได้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจากรูปนะครับการกำหนดพารามิเตอร์ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูได้เรียงไป ทีละมุมนะครับเริ่มจาก มุม เซตาก่อนนะครับ มุมเซตานะครับก็คือเราพบว่ามุมเซตาข้างบนนะครับ มุมเซตา ตัวบนก็คือมุมตกกระทบตรงนี้นะครับ จะได้ว่า tan เซตานะครับ tan เซตา นะเท่ากับ ด้านตรงข้ามมุมก็คือ h ตัวนี้นะครับ หารด้วยด้านตรง ด้านประชิดมุมนะครับก็คือ s นะครับเป็นระยะวัตถุนะครับ มุมเซตาที่เป็นมุม สะท้อนนะครับ มุมสะท้อนเป็นเซตาแทนเซตามุมด้านล่างนะครับเป็นมุมสะท้อนนะครับ ซึ่งจะเป็นมุมตรงข้ามกับมุมเซตาข้างบนที่อยู่ทางฝั่งขวามือนะครับ ก็คือมุมเซตาตัวนี้มุมสะท้อนอันนี้ก็คือเป็นมุมตรงข้าม กับมุมสะท้อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะหาแทนของมุมนี้นะครับ ก็จะเป็น h prime นะครับ h prime ด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านประชิดมุม ด้านประชิดมุมเป็น s prime นะครับเครื่องหมายติดลบนะครับเนื่องจากว่าอยู่ทางฝั่งขวานะครับ เมื่อเรานับจากจุดยอดไปนะครับจากฝั่งขวาก็จะเป็นลบ s prime นะครับนะก็จับ2สมการนี้มาเท่ากันนะครับเราก็จะได้ว่า h ส่วน s เท่ากับ h prime หารด้วยลบ s prime อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ตั้งหารนะครับไขว้ขึ้นไปไขว้ขึ้นไปไขว้ลงมา เอา ตัวนี้ลงมานะครับ แล้ว เอาลบ s prime ขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น h prime หารด้วย h เท่ากับ ลบ s prime หาร s นะครับ อันนี้ก็ให้เป็นสมการที่1นะครับ ต่อไปนะครับถ้าพิจารณาที่มุมอัลฟาบ้างนะครับ มุมอัลฟา เราก็จะได้ว่า รูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับในมุมอัลฟาตรงนี้นะครับ มุมอัลฟานะครับเราก็จะได้ว่าพิจารณารูปสามเหลี่ยมใหญ่ๆตรงนี้นะครับ โดยที่มีมุมอัลฟาตรงนี้นะครับ แล้วก็พิจารณาสามเหลี่ยม เล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็มีมุมอัลฟามุมเดียวกันตรงนี้นะครับ เราก็จะพิจารณานะครับ สามเหลี่ยมใหญ่นะครับ เราก็จะได้ว่า สามเหลี่ยมใหญ่นะครับ ได้ว่า tan อัลฟา สามเหลี่ยมใหญ่คือสามเหลี่ยมนี้นะครับ tan อัลฟาด้านตรงข้ามมุมอัลฟาก็คือ h นะครับ ความสูงของวัตถุนะครับหารด้วย ด้านประชิดมุมนะครับ ด้านประชิดมุมก็คือเอา ระยะวัตถุบวกกับรัศมีตรงนี้นะครับ ด้านประชิดมุมก็จะเป็น s นะครับ s บวกด้วยรัศมี อยู่ทางฝั่งขวาของจุดยอดนะครับ ก็จะเป็นลบ r นะครับ อยู่ทางฝั่งขวาของจุดยอดนะครับเป็นลบ r ต่อไปรูปสามเหลี่ยมเล็กนะครับ สามเหลี่ยมเล็กคือสามเหลี่ยมนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะ ได้ว่า tan อัลฟา นะครับเท่ากับ h prime นะครับด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านประชิดมุมนะครับ ด้านประชิดมุมคือด้านนี้นะครับ ก็เอา r ลบกับ s prime ตรงนี้นะครับ r ลบกับ s prime เราก็จะได้ออกมาเป็น r อยู่ทางฝั่งขวามือก็เป็นลบ r ลบด้วยลบ s prime นะครับอยู่ทางฝั่งขวามือทั้งคู่นะครับทั้ง r ทั้ง s prime นะครับ ก็จับทั้งสองสมการนี้มาเท่ากันนะครับ ก็จะได้ว่า h ส่วน s ลบ r นะครับเท่ากับ h prime หารด้วยลบ r บวก s prime แบบนี้นะครับ เนี่ย ก็ไขว้สลับกันนะครับ ไขว้สลับกันเราก็จะได้ว่า เอา h ลงมาหารแล้วก็เอา ลบ r บวก s prime ขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ ออกมาเป็น h prime ส่วนด้วย h เท่ากับ ลบ r ส่วนบวก s prime ส่วน s ลบ r นะครับ ในนี้ก็จะเป็นสมการที่2เนี่ยต่อไปนะครับ ก็จาก2สมการนี้เราก็จะได้ว่า สมการที่1เท่ากับสมการที่2นะครับ แล้วก็ จะมาเท่ากันเลยก็คือ ได้ลบ s prime หารด้วย s เท่ากับ ลบ r บวก s prime ส่วนด้วย s ลบ r นะครับ แล้วก็ เราก็สลับกันนะครับ ไขว้สลับกันนะครับก็คือเอา s ลบ r ขึ้นข้างบนแล้วก็ เอา s prime ลงล่างนะครับ s prime ลงล่าง เราก็จะได้ว่า ลบ จะได้ว่า นะครับ ลบ s นะครับ บวก r หารด้วย s เท่ากับ ลบ r บวก s prime หารด้วย s prime นะครับ แล้วก็ หารเลยนะครับลบ s ส่วน s ก็ได้เป็นลบ1นะครับบวกด้วย r ส่วน s เท่ากับ ลบ r ส่วน s prime แล้วก็บวก1นะครับ ย้าย1ไปก็จะได้เป็น แล้วก็ย้าย r ส่วน s prime มาก็จะเป็น r ส่วน s บวกด้วย r ส่วน s prime เท่ากับ2นะครับ หรือ เราก็จะได้ว่า1ส่วน s นะครับ บวกด้วย1ส่วน s prime เท่ากับ2ส่วน r นะซึ่งก่อนหน้านี้เราพบว่า ความยาวโฟกัส f เท่ากับ r ส่วน2นะครับเพราะฉะนั้นจะได้ว่า1ส่วน f เท่ากับ2ส่วน r แทนค่าลงไปนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น1ส่วน f เท่ากับ 1 ส่วน s บวกด้วย 1 ส่วน s prime อันนี้ก็จะเป็นสมการสำหรับที่ใช้ในการคำนวณหา ระยะภาพระยะวัตถุนะครับของ กระจก โค้งนูนนะครับ เป็นสมการที่ เหมือนกับสมการของกระจกโค้งเว้านะครับ